หนทางคือจุดหมาย เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ มันมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่นะ มาดูกัน
เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตเราเหมือนกำลังวิ่งแข่งอยู่ตลอดเวลาเลย
ก็แน่แหละครับ เพราะเราทุกคนก็มีเป้าหมาย มีปลายทางที่อยากจะไปให้ถึง
และส่วนใหญ่เราก็มักจะมองหาทางลัดกันใช่ไหมครับ อยากจะถึงเร็ว
แต่ไอความรีบเนี่ยครับที่ทำให้เราพลาดอะไรดีๆ ระหว่างทางไปเยอะเลย
ๆ พอเรามัวแต่คิดถึงพรุ่งนี้ เราก็เลยลืมให้ความสำคัญกับวันนี้ไปซะงั้น แต่เชื่อไหมครับว่า ทางลัดไปหาความสุขเนี่ย อาจจะไม่ใช่การวิ่งให้เร็วขึ้นก็ได้ อ้าว แล้วถ้าอย่างนั้นทางลัดที่ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรล่ะ คำตอบอาจจะง่ายกว่าที่คิดนะครับ มันคือการชะลอความเร็วลงนั่นเอง ขั้นตอนก็ไม่ซับซ้อนเลย แค่ชะลอ รับรู้สิ่งรอบตัว แล้วก็ปรับมุมมองใหม่
แล้วเราจะเข้าใจเองครับว่าจริง ๆ แล้วหนทางที่เราเดินอยู่นี่แหละ คือจุดหมาย
ลองถามตัวเองดูสิครับว่า วันนี้ระหว่างทางเรามองเห็นอะไรบ้าง